สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำที่ 31 กรกฎาคม 2560 นะคะ สำหรับในส่วนของมุมมองเกี่ยวกับตลาดทองคำนะคะ วันนี้เนี่ยเรามองว่าราคาทองคำสปอตมีแนวโน้มจะแกว่งตัวเคลื่อนไหวในกรอบ 1,260 ถึง 1,280 เหรียญนะคะ ก็มองแนวโน้มทิศทางในขาขึ้นนะคะ โดยถ้ามองในส่วนของแรงหนุนเนี่ยมาจากการที่ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะคะ เมื่อเทียบกับสกุลเงินสัมพันธ์ในตลาดโลก โดย ในเรื่องของแรงหนุนจากตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่อ่อนแอกว่าคาดนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวเลข GDP 2Q ของสหรัฐนะคะ ที่ขยายตัวออกมาตามคาดนะคะ ก็รายงานออกมานะคะ โดยทั้งนี้เองมีแรงซื้อเข้ามาจาก ความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลีเหนือนะคะ หลังจากมีการทดสอบขีปนาวุธในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้ทองคำเนี่ยได้รับแรงหนุนจาก ในฐานะในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็มองว่าตัว GFQ17 นะคะ ก็มีแนวโน้มน่าจะแกว่งตัว ในกรอบทางขึ้นได้ต่อนะคะ จึงแนะนำให้เปิดสถานะลองที่บริเวณ 19,980 บาทนะคะ เป้าหมายทำกำไร อยู่ที่ระดับ 20,200 นะคะ แล้วก็แต่ขาดทุนถ้าหากว่าลงมาแตะระดับ 19,900 บาทนะคะ ส่วน USD Future นะคะ เนื่องจากว่ามองดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ จากต้นทุนการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาดนะคะ แล้วก็เฟดไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะ รวมถึงมีความไม่มั่นใจในการเมืองสหรัฐ มองวันนี้น่าจะแกว่งตัวเคลื่อนไหวในกรอบ 33.20 ถึง 33.44 นะคะ บาทนะคะ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเราแนะนำให้กลับมารอเปิด short 33.38 นะคะ เป้าหมายทำไร 33.27 นะคะ แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าสูงถึงระดับ 33.43 นะคะ ส่วน Safety Index Future นะคะ วันนี้เนี่ยมอง S50U17 นะคะ แกว่งตัวในกรอบ 995 ถึง 1,005 จุดนะคะ ทั้งนี้ได้รับแรงหนุนจากดาวโจนส์ที่ปิดบวกเมื่อคืนวันศุกร์หลังตัวเลข GDP สหรัฐนะคะ ในไตรมาส 2 ขยายตัวตามคาดนะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันในตลาดโลกเองที่ขยับขึ้นต่อเนื่องนะคะ โดยได้รับแรงหนุนนะคะจาก ความคาดหวังในเรื่องของอุปทานนะคะ ที่ล้นตลาดในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยจะเริ่มมีสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ หลังจากการประชุมโอเปกในช่วงที่ผ่านมาที่ทางในส่วนของซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะส่งออกน้ำมันลดลงนะคะ นอกจากนี้ได้รับแรงหนุนจากตัวเลขสต็อกน้ำมันในฝั่งสหรัฐนะคะ ที่ปรับตัวลดลงมากกว่าที่คาดการณ์นะคะ ก็อาจจะเป็นบวกต่อหุ้นกลุ่มพลังงานได้บ้างอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยจับตาความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลีนะคะ ว่าจะส่งผลกระทบต่อเซนิเมนต์การลงทุน ในตลาดภูมิภาคมากน้อยแค่ไหนนะคะ สถานะ long ที่เปิดเอาไว้ 1,000.5 จุดนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วถือต่อนะคะ เราทำกำไร 1,005 จุด แล้วก็ขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงต่ำกว่า 997 จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ CKU17 ที่เปิด long เอาไว้ 28.45 นะคะ รอปิดทำกำไร 29 บาทนะคะ หรือเหนือกว่า อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าจุดเข้าก็อาจจะปิดสถานะเพื่อลดความเสี่ยงออกไปนะคะสำหรับ Lock Trade Corner นะคะ วันนี้แนะนำในส่วนของ KKP นะคะ long ต้าน 68 69 รับ 66.5 65.75 นะคะ BC Short ที่ต้าน 19.20 19.7 นะคะ รับ 18 แล้วก็ 17.5 นะคะ ส่วน KTC Short เช่นเดียวกันค่ะ ต้าน 103 105.5 นะคะ รับ 197.5 สวัสดีค่ะ